สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกวางจะมาสาธิตท่าออกกำลังกายที่ทำได้ด้วยตัวเองง่าย ๆที่บ้านนะคะ วันนี้เป็นท่าที่สาวๆทุกคนนะคะ อยากรู้กันมากเลยก็คือ การทำให้หน้าท้องสวยงาม แบนราบ แล้วก็มีลอนท้องอ่อนๆเนี่ยควรทำท่าไหน ตอนนี้ฮิตมากเลยค่ะกับผู้หญิงที่ต้องมีซิกแพคนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กวางจะมาสอนทำค่ะ เอาละค่ะ อุปกรณ์นะคะง่าย ๆค่ะ ลูกบอลนะคะ อันนี้สารพัดประโยชน์มากๆเลยค่ะทำได้หลายท่ามากๆ วิธีการนะคะ นอนลงไปกับพื้นโดยใช้ขาพาดไว้กับลูกบอลแบบนี้ เอาให้ขาพาดกับลูกบอล ขาส่วนบนและก้นติดกับลูกบอลแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนซิทอัพขึ้นมาค่ะ แตะที่ขาตัวเอง เทคนิคของการซิทอัพนะคะ คือเวลาขึ้นขึ้นเร็วได้ แต่เวลาลงค่อยๆ ปล่อยตัวลงช้าๆ เพราะยิ่งเราปล่อยตัวลงช้าเท่าไหร่ กล้ามเนื้อท้องจะยิ่งเกร็งแล้วก็ทำงานได้มากเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราทำเร็วๆแบบนี้ มันคือการใช้แรงของการสปริงตัวจะไม่ค่อยได้หน้าท้องเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างทำช้าไว้ก่อนนะคะซิทอัพต้องทำช้าๆค่ะ ค่อยๆ ปล่อยตัวลงมา แล้วก็โฟกัสหรือว่านึกถึงกล้ามเนื้อหน้าท้องว่าตอนนี้กล้ามเนื้อท้องเรากำลังทำงานอยู่ อ่าท่านี้สาวๆ จะรู้สึกเมื่อยท้องมากเลยค่ะ ถ้ารู้สึกเมื่อยท้อง แสดงว่าโฟกัสถูกจุดนะคะ มาถูกทางแล้ว ท่านี้นะคะ กวางแนะนำให้ทำเป็นเซตค่ะ เซตละ ยี่สิบ ครั้ง วันละ สี่ เซต รับรองว่ามีหน้าท้องที่สวยงามแน่นอน เอาละค่ะ เห็นไหมคะว่าท่านี้ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ วันละสี่เซตเท่านั้นนะคะ เซตละ ยี่สิบ ครั้งเหมือนที่กวางบอก สาวๆ ก็สามารถมีกล้ามหน้าท้องที่สวยงามได้แล้วค่ะ